มุกเกียนหนังภาคสามบเจซีบีมาอะไรสามารถบินได้ก็บ้าเพิกิย์ไงที่มันบินได้อะพิดแล้วมันมาอะไรละ่ะที่บินได้อ่ะหมาบ้านพ่อมึงแล้อบินได้อะเสือเป็นลายพาดก่อนแล้วสิงโตมาเป็นลายอะไรไม่รู้ดิลายอะไรวะไล o n เฮ้ hey, ฉันมีคำถามว่ะ มึงจะถามอะไรวะอภาพรณ์นัคนสวรรค์ชอบสัตว์อะไรไม่รู้ดิวะเขาชอบอะไรอะ่ะชอบมา้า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 ชอบม้ารูปร่างหน้าตาอย่างเนี้ยตอบกลับมาดิเฮ้ย <c oughs> <อ>กูก็มีคำถามจะถามมึงนักร้อคนไหนอยากดำไม่มีนักล้อที่ไหนมันอยากดำหรอกปาหม่งไงมึงเคยฟังวาจ่าดำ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 จ่าดาจังหวัดอะไรไม่มีกระเทียมกินจ,จ,จ,จังหวัดอะไรของมึงวะจังหวัดกระบี่เพราะกระบี่ไร้เทียมทานฮะช่วยกูด้วยจะหนีไปไหนวะเฮ้ยสีอะไรดูโก้ที่สุดใครมันจะไปรู้หรอวะเฮ้ก็สีหน้าของมึงในตอนนี้ไงอ่ะ วันก่อนครับอ๋อฉันเข้าใจแล้วกูยังไม่ได้เล่าเลยสัตว์ประเทศอะไรคนไม่ใส่เสื้อผ้าไม่มีทางคนเรามันต้องใส่เสื้อผ้าด้วย <c oughs> ประเทศโปแลนด์จะบ้ากันละบงังประเทศโปแลนด์โปแลนด์เต๋ยกันเนี่ยเอาละตากูบ้างเนะมึงคิดว่าประเทศอะไรมองจากโลกนี้ชัดที่สุดประเทศอะไรของแกวะประเทศเดนมาร์กเขาเรียกเดนมาร์กฮัโลหโหลฮัลโหลมึงได้ยินกูไหมได้ยินชัดแจ๋วเลยคือฉันก็เลยมีปัญหาเลือกขึ้นเลยอยากจะมาโทรขอยืมขึ้นในหน่อยฮัลโหลฮัลโหลอะไรนะ เ <1941, S 1> ออไม่ได้ยินเลยอ่ะแค่นี้ก่อนนะไม่ได้ยินเลยกูจะตามเข้ามึงและจะทวงเงินจากมึงให้ได้เจอเหรียญบาทจะต้องทำยังไงเก็บไว้ซื้อลูกอมแดงไ่เจอเหรียญบาทต้องไปโรงพยาบาลไปทำไมวะเพราะถูกเหรียญบาทดีเจโซดาดีเจโซฮาน ถ้าผมมีเซ็กกับคนรักเขาเรียกว่าเมกเลรถ้ามีเซ็กกับเพื่อนล่ะเรียกว่าเซ็กแฟนถ้าผมไปบวบปาร์ตี้เซ็กกับพวกโคนยตี้ล่ะเรียกกูไปด้วยนะกูหญิงกับตู้เย็นอะไรที่พิเศษเหมือนกันอะไรครับท่านสามาททำให้แข็งได้ กูเพิ่งรู้ว่าพิตูบอยนีสแลมเป็นตูดมึงรู้ได้ไงมึงบ้วแล้วมึงไม่เคยได้ยินเหรอความรักรวงรอกมันก็แค่เจ็บปวดไม่มีค่าแต่เขาว่าได้เพิ่งออกจากคุกเออดิไ<ห>อ้ดมตั้งสิบห้าปีนำาพ่อ,องเนี่ยมึงโดนคดีอะไรวะสาดน้ำสงการแค่สาดน้ำมึงติดตั้งสิบห้าปีเนี่ยนะคือสาดไปโดนมอไซค์มอไซค์เสียหลักไปเบียดรถเก๋งเลนกลางรถเก๋งก็เลยชนและเบี่ยงไปเลนขวารถเบต้าหลังมาเลยชนแล้วพุ่งข้ามก่อกลางไปอีกฝั่งนู้นไปชนกับสิบล้อที่สวนมาสายไฟ แกระเบิดไฟไหม้าลามไปถึงปั๊มน้ำมันระเบิดตุ้มกลายเป็นโกโก้คันหายไปครึ่งจังหวัดเขาไม่ประหารมึงก็บุญและไอสัตว์